โอเค
สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ท่านอาจจะนึกไม่ออกนะครับ ว่าที่นี่ที่ไหนนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเอานึงก็ได้
โซฟา ต้อนรับญาติโยมของวัดอัมพุนะครับ คนอาจจะงงนะครับ ว่าทำไมวัดต้องมีโซฟา อย่างที่เห็นนี่นะครับ ไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ มีหมดเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งไม่ได้ ไม่ได้ต้อตั้งต้อนรับคุณหญิงคุณนายที่ไหนนะครับ ตั้งต้อนรับนายไตรเทพก็ต้อนรับได้ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู วิสัยทัศน์ของ พระอาจารย์สมชายเจ้าวาดวัดอัมพุนะครับ ไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ มีเต็มวัดหมดเลยนะครับ มีเก้าอี้หลุยด้วยนะครับ ไม่ได้ให้ใครคูดผู้ที่ไหนมานั่งนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์นั่งตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุย กับพระอาจารย์สมชายนะครับ ว่ามีแนวคิดยังไงในการ จัดทำสิ่งนี้ ก็คือ เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนไม่เคยเห็นนะครับ แต่ถ้าคนวัดอัมพุที่เข้าวัดอัมพุเป็นประจำนะครับ จะรู้และวันนี้ผมจะเผยแพร่แนวคิดออกไปให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ก่อนอื่นนะครับ ถ้ามาวัดนี้นะครับ ก่อนจะไปรับฟังแนวคิดนะครับ รับฟังรับพรก่อน แล้วผมจะถามพระอาจารย์ว่า ไปสะดุดหรือไปเจอโรงแรมที่ไหนมา ถึงทำวัดเสีย หน้าเข้าหน้าทำบุญขนาดนี้นะครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร คือ ตั้งแต่อาตมาบวชเป็นพระเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ย ปีนั้นไฟฟ้าไม่มี Wi-Fi ไม่รู้จัก สมัยนั้น สังฆทานที่นิยมกันก็คือน้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซก็ตรงหอสวดมนต์เนี่ยเขาจะมีตะเกียงเจ้าพายุ ดวงใหญ่ๆ ตามกุฏิต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตะเกียงโป๊ะ เวลาท่องหนังสือเรียนนักธรรมต่างๆเนี่ยก็ตะเกียงโป๊ะทั้งนั้น สังฆทานที่ฮิตที่สุดก็คือน้ำมันก๊าซ พออยู่มาก็เริ่มมีไฟฟ้าอยู่ต่อมาเริ่มมี เริ่มมีอะไรมี Wi-Fi เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยวันพระเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะเป็นที่ทำบุญของคนเฒ่าคนแก่ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนจะมีอะไร กระเช้าเชี่ยนหมาก
คือแต่ก่อนนู้นนั่งพื้นหมด
นั่งพื้นหมด
ครับ
นั่งพื้นหมดนี่พอต่อมาอยู่มาเนี่ยเราก็เห็นบริบทของ ของบ้านของเมืองของญาติโยม
ครับ
นะแล้วประกอบกับจะด้วยอะไรก็ช่างเหอะ รู้สึกว่าความร้อนเนี่ยหน้าเดือนเมษาพฤษภามันร้อนขึ้นมากเดือนมีนาเนี่ย ก็เลย เริ่มที่จะ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เริ่มที่จะติดตั้ง เครื่องปรับอากาศ เนี่ยและโดยเฉพาะเก้าอี้เนี่ยก็เหมือนกัน เก้าอี้เนี่ย ก็เนื่องจากว่ามีคนเฒ่าคนแก่มาแล้วนั่งพื้นไม่สะดวก พอนั่งพื้นไม่สะดวกเนี่ยเราก็เขามาคุยกับเราแป๊บเดียวเขากลับแล้ว แต่ถ้ามีเก้าอี้ให้เขานั่งเนี่ยเขาคุยกับเราได้ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างนี้เขานั่งได้ เนี่ย บางทีเนี่ยบางคนไม่มีอะไรเรามานั่งสนทนากันเรียกว่าธรรมสากัจฉา มาบางทีก็บางคนก็มาปรับทุกข์ให้พระฟัง พระก็ต้องฟังโยมเนี่ยเวลา เวลาเขามาวัดเนี่ยเขามาอยากจะระบายให้พระฟังบางสิ่งบางอย่างอ่ะเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องลูกเรื่องสามีอะไรอย่างเนี้ยเรื่องภรรยาก็พระก็ต้องฟังคือฟังอะไร ฟังความทุกข์ของชาวบ้านก็ฟังให้อยู่ที่เราแล้วก็ให้มันสลายไป นี่พอเวลาถ้าเขานั่งกับพื้นเนี่ยเขารู้สึกว่าจะนั่งได้ไม่นานแต่ถ้าเตรียมเก้าอี้ให้เขานั่งเนี่ยเขาจะนั่งได้นาน แล้ววัดก็มีน้ำลงน้ำดื่มเลี้ยงให้เสร็จ ให้พร้อมเลย เนี่ยก็เลยทำให้คนมาวัดแล้วเนี่ยคลายทุกข์ได้อยู่
พระอาจารย์ครับมาใหม่ๆขัดกับความรู้สึกญาติโยมไหมตอนตั้งตั้งเก้าอี้ใหม่ๆ
คือเนื่องจากว่าเวลาเราไปงานที่ที่ต่างๆเนี่ยอย่างวัดใหญ่ๆในกรุงเทพก็ดี อย่าง
วัดหลวง
อำเภอวัดหลวงเอาเข้าวังเลย
ครับ
ในวังก็นิมนต์เคยเคยไปอยู่หลายครั้ง
ครับ
ก็เห็น โอ้โห ข้าราชบริพารนั่ง เก้าอี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
บอกเอ๊ะวัดเราก็น่าจะจัดได้นะ นะ โดยที่ว่าไม่ให้ มัน มันอะไรค่อยๆปรับค่อยๆนั่นไปอะไรไป เนี่ย
ตอนแรกมีกี่ตัวครับอาจารย์
ตอนแรกมีไม่กี่ตัวหรอก ก็เอาพอที่ให้ญาติโยมมาแล้วคือให้มีที่นั่งพื้นได้
ครับ
นั่งเก้าอี้ได้ นะก็แบ่งพื้นที่ให้นั่งพื้นได้
ครับ
บางคนก็ไม่ถนัด ต่อมาคนที่นั่งพื้นไม่ถนัดนั่นแหละก็ต้องขยับมานั่งเก้าอี้
แล้วเก้าอี้หลุยใครเอามาถวาย
คือเก้าอี้เนี่ยมันก็เกิดจากศรัทธาของญาติโยม ที่เป็นผู้สูงวัยนั่นแหละซื้อมาถวายวัดท่านจะรับไหมฉันจะถวายเก้าอี้
ถ้า ญาติโยมซื้อมาเลย
ซื้อมาเลยในอย่างเก้าอี้ชุดเนี้ยญาติโยมซื้อมาถวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์นิมนต์ไปนั้นนิมนต์ไปพาไปดูบริเวณวัดหน่อยครับ
นะ ได้เลยเนี่ยเนี่ยเก้าอี้ชุดเนี้ยญาติโยมซื้อมาถวาย
ครับ
ส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นของบริษัท เอ เอ มาถวาย
อย่างเก้าอี้หลุยนี่โยมซื้อมาถวายเลย
โยมโยมอยู่บางโพ
ครับ
เนี่ย
เขามาเขาต้องต้องการที่ให้คนอื่นนั่งสบายเหมือนเขา
เขาบอกว่าอยากให้เขาเวลาเขาบ้านเขาทำขายเก้าอี้ขายอยู่แล้วไง
ครับ
เขาก็เลยเอาเก้าอี้ที่ในบ้านที่เขาทำเนี่ยเวลาเขารับงานมาเหลือตัวสองตัวเขาก็มาถวายวัด
ครับ
จะได้มีเก้าอี้สวยๆนั่งรับแขกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีโรงแรมห้าดาวไปว่าจ้างทำเก้าอี้เขาก็ทำเผื่อวัดตัวสองตัวแต่ละงานอยู่
ครับ อ่า
วัดก็ได้อานิสงส์จากตรงนั้นบางยิ่งทำถวายวัดเท่าไหร่เขายิ่งขายดีเท่านั้นเลย
ครับ
อันนี้อานิสงส์นะ
ค คนที่มาวัดนี้ใหม่ๆครับอาจารย์ครับเขาจะขัดใจไหมขัดตาขัดใจไหมหรือเขารู้สึกดีเลย
ก็พอต่อมาต่อมาเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะนั่งพื้นกันไม่ค่อยได้
ครับ
นะเขาก็เริ่มที่จะรับได้
ครับ
แล้ววัดเดี๋ยวนี้เวลาจัดงานนะต้องจัดเก้าอี้ให้สวยให้เป๊ะ ให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วเวลานั่งกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาถ่ายภาพออกไปหรือไลฟ์สดออกไปเนี่ยมันจะทำให้คนที่นั่งฟังพระสวดมนต์ฟังพระเทศน์ก็ดีเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไอ้ตรงนี้คือหัวใจของของวัดที่ตั้งใจไว้
คือโยมอยากเห็นภาพที่สวยงาม
สวยงามแล้วก็มาวัดแล้วเนี่ยเวลาสมัยเนี้ย ไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับเรานาน แบบครึ่งวันความแบบสมัยก่อนไม่ใช่ มาแค่ชุดหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวเขาก็กลับแล้วอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยทำบุญก็แค่ เลี้ยงพระเพล ก็มาเลี้ยงอาหารกันอะไรกัน
ครับ
อากาศมันดีบรรยากาศมันเย็นสบายมีเก้าอี้ดีๆนั่งมีอาหารดีๆทานอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
เนี่ยก็เป็นการพบปะสังสรรค์กันไปกับญาติโยมสายบุญของวัดอยู่
ทำให้คนเข้าวัดสบายขึ้น
โอ้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ <laughs> ทุกวัย
ครับ ครับ
ทุกวัย
อ่าตอนนี้ไม่ค่อยมีคนนั่งพื้นละคือเขาปวด
ก็ น้อยมากประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
น้อย
ครับ
เก้าอี้ต้องวางให้ดีวางให้สวย
ครับ
วางให้สวยแล้วก็ ถ้านักเรียนมาเนี่ย เก้าอี้บางบางงานไม่พอ
ครับ
ก็นั่งเก้าอี้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งคือนั่งพื้น
ครับ
ทางวัดก็เตรียมผ้าคลุมเข่าไว้ให้
ครับผ้าคลุมเข่าให้
สำหรับนักเรียนหญิงอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในเวลาถ่ายรูปเวลาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าพระอาจารย์ครับ อ่า พระฉันนั่งวงวงนี้เปลี่ยนเป็นนั่งโต๊ะหมดยัง
นั่งโต๊ะหมดแล้ว
นั่งโต๊ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
ที่ฉันเป็นวงวงนี้มันมัน
คือนั่งโต๊ะหมดแล้วสะดวก
นั่งโต๊ะหมดแล้ว
เพราะหนึ่งในการสรีระในการก้มเข้าไปฉันเนี่ย
ครับ
กับอายุท่านมากๆเนี่ยมันก็ไม่สะดวก
ครับ
เวลานั่ง
ไม่ไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยใดๆไม่มีใดๆนะครับ
ก็มันไม่มี ไม่มี
นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์สมชายครับพระอาจารย์เจอวัดอื่นๆที่เขาทำตามมีไหมครับหรือเขาทำ
ก็เดี๋ยวนี้ก็จะปรับเปลี่ยนไปทุกวันเลย
มีหมดแล้ว ตอนนี้ปรับเปลี่ยนไปทุกวัดแล้ว
ทุกวัน
ก็แต่ก่อนนู้นตั้งตั้งเก้าอี้บนวัดคนอาจจะมองเป็นเรื่องแปลก
สมัยก่อนเป็นเรื่องแปลกสมัยเรื่องปกติ
ครับ
เพียงแต่หนึ่งต้องรักษาความสะอาดให้ได้
ครับ
ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญจำเป็น
ครับ พรหมพรหมนี้พระอาจารย์ปรับเปลี่ยนใหม่หมด
คือพรมเนี่ยนะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครับ
มันไม่ได้แพงอย่างที่คิดแล้ว
ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ใครจะเป็นเจ้าภาพก็เชิญตามสบาย
นี่นะครับเป็นแนวคิดใหม่ของพระแนวคิดที่พระอาจารย์สมชายได้มาจากที่เดินทางไปเห็น
ก็ไปดูงานต่างๆเวลาไปงานผู้หลักผู้ใหญ่เข้าวังบ้าง
ครับ
ไปวัดใหญ่ๆโตๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไปดูไปเห็นก็แล้วก็สิ่งที่ดีกลับมาใช้กับวัดเรา เราก็สามารถปรับ งานของวัดเราให้เข้ากับชาวบ้านได้ สิ่งสำคัญเลยคือ ให้ทุกเพศทุกวัยที่เข้าวัดแล้วเนี่ยมาแล้วได้อะไรอันนี้คือหัวใจ
ครับ
หนึ่งเขาต้องได้ความรู้ สองต้องได้เทคนิคหรือวิธีการ
ครับ
มาวัดแล้วกลับไปเนี่ยความเจริญเขาจะบังเกิดขึ้น
ครับ
เขาจะได้สิ่งที่ดีๆกลับไปทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นไม่ใช่แย่ลง
ครับ ครับ
ได้ความรู้ในเรื่องของพุทธประวัติในเรื่องของแต่ละวัดแต่ละชุมชนย่อมมีสตอรี่
ครับ
มีที่มาที่ไปของแต่ละวัด อันนี้มีประเพณีมีวัฒนธรรมที่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นมาวัดแล้วเนี่ย ต้องให้ความรู้แก่ญาติโยมวัดทุกวัดต่อไปในอนาคตต้องเป็น e-learning
ครับ
ว่าพระประธานมาจากไหนต้นไม้ต้นนี้มาอย่างไร อะไรอย่างหอระฆังมาอย่างไรเนี่ยที่มาที่เป็นหอพระไตรปิฎกเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยเนี่ยพุทธรูปข้างหลังเนี่ยมาอย่างไร
ครับ ครับ
เนี่ยคือทุกวัดย่อมมีสตอรี่ของตัวเองเอาของเก่าๆรักษาของเก่าๆเอาไว้ให้ได้
เดี๋ยวผมจะพยายามสร้างสตอรี่ไว้ในวัดนะครับไว้เป็นตัวอย่างว่ามาถึงนี่ถ้าพระไม่อยู่โยมสามารถเปิดดูได้
นั่นสิ่ง เปิดดูได้ และยุคนี้เนี่ยสื่อมันถึงมือตัวเองแล้ว
ครับ
เนี่ยเราหาสื่อที่มีประโยชน์ต่อตัวเรา เราสามารถเสพสื่อที่มีประโยชน์ต่อตัวเราได้ไม่ต้องมาวัดหรอกโยม
ครับ
ใช้สื่อนี่แหละ
ครับก่อนจบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับขอพร เป็นภาษามอญครับ
สาธุสาธุอภิเวเตเนสลิสานิจังวุเทปจายิเนมจตราธรรมาวัฏนตอยอายุวันนาวสาวคงเปียลง ก็ยังรักษาของเดิมๆไว้
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องการใช้โซลาร์เซลล์ ในยุคนี้นะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ